สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มามาครับ กินข้าวนำกันมาเนี่ย ได้ซกเล็กครับผม ซกเล็กซื้อเพิ่นมาเด้อครับบ่ได้เฮ็ดเอง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม ผักแก้มก็หลายอย่างครับมื้อนี้ ผักกาดขาวเนาะครับมะระ แล้วก็ต้นหอมครับผม มามาครับผมแซ่บๆนำกัน เอาน้ำมันมาใส่มือจังหน่อย ข้าวติดมือครับพี่น้อง ลูกโดดครับหน่วยใหญ่ครับ ตับสดๆเครื่องในสดๆเลยครับพี่น้อง โอ้ย <coughs> เผ็ดคือกันครับผม ลูกโดดสู้บ่ไหวแล้วครับ อิ่มพอดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ก้อยจานหนึ่งเนาะครับซกเล็กจานหนึ่งกับข้าวเหนียวสองห่อครับผม พอดีเลยครับ แล้วขาไปอีก ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กครับผม มื้อหน้ามีเมนูหยังก็รอรับชมเด้อครับ มื้อนี้ก็สิลาไปก่อน สวัสดีครับผม